ขณะนี้อยู่ที่ศาลเจ้าไต่เสียหุบโจ้นะครับ ตอนนี้เรากำลังเท พื้นชั้นหนึ่งครับ ก็เกิดปรากฏการณ์อันมหัศจรรย์คือพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ เกิดจากพระเหล่าเทพเซียนท่านมีความ ปรีดาที่มีการสร้างวิหารแห่งนี้นะครับ ผมอากงเคยบอกว่าศาลแห่งนี้ เมื่อไหร่ที่สร้างเสร็จเนี่ยจะทำให้เมืองเลยเจริญรุ่งเรืองแก้ฮวงจุ้ยเมืองเลยนะครับ แล้วก็จะทำให้คนเนี่ยมากราบไหว้กันเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ก็เกิดปรากฏการณ์พระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ ผม ให้ท่านได้เห็นกันแบบจะๆเลยนะครับ ผม นี่คือปรากฏการณ์ทางธรรมชาตินะครับ เนี่ย ตอนนี้ช่างก็กำลังเทพื้นอยู่ทำพื้นกันอยู่ เทพื้นทำพื้นกันอยู่ชั้นบน เนี่ยช่างเขาก็เทพื้นนี่คือพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับ แล้วก็จะให้เห็นพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับผม ซึ่งมันเป็นปรากฏการณ์ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านรับรู้นะครับ จึงเกิดพระอาทิตย์ทรงกลดนะครับผม สมาคมพุทธเมตตาเทวาสงเคราะห์นะครับ หน่วยกู้ภัยเทวาศาลไต่เสกโจ้เจ้าพ่ออินเดียจังหวัดเลยนะครับผม ท่านสามารถมาทำบุญทำได้ทุกคนนะครับผม ขอบคุณมากครับ